เที่ยวฟิลิปปินส์มีอะไรให้ทำบ้างกับ 5 กิจกรรมที่สาย adventure ต้องลองมาสักครั้ง กิจกรรมแรกที่อยากแนะนำเนี่ยก็คือ canyoning ที่ Kawasan Falls เป็นน้ำตกชื่อดังของเกาะเซบู ที่เนี่ยเราจะได้ทำกิจกรรมที่บอกเลยว่าทั้งสนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ เริ่มตั้งแต่เล่น zipline ที่เป็นทางยาวแบบนี้ หรือว่าจะเป็นปีนผาลอดถ้ำแต่กิจกรรมไฮไลท์ก็คือการโดดผาสูง ที่จะมีหลายระดับตั้งแต่ 3 เมตรจนไปถึง 10 เมตรเลยนะ ยิ่งมากับเพื่อนเนี่ยบอกเลยว่าทั้งมันแล้วก็สนุก นอกจากกิจกรรมแล้วเนี่ยเราว่าความสวยของธรรมชาติที่เนี่ยก็สวยมากๆ เราจะได้เห็นทั้งน้ำตกลำธารที่เป็นน้ำใสๆสีฟ้าแบบนี้ใครอยากมาลองเนี่ยเราแนะนำให้มีไกด์นำเที่ยวด้วยนะ รับรองว่าปลอดภัยแถมได้รูปแน่นอน กิจกรรมต่อมาก็คือ Dolphin Watching ที่เกาะ Panglao เป็นกิจกรรมที่บอกเลยว่า enjoy มาก ๆ เราจะต้องนั่งเรือออกมาจากเกาะกันตั้งแต่เช้าเพื่อมาที่จุดชมโลมา ระหว่างทางก็จะได้เห็นวิวทะเลสวย ๆ อีกด้วย พอใกล้ถึงจุดเนี่ยเราก็จะเห็นโลมาที่ว่ายกลางธรรมชาติแบบนี้เลยนะ แล้วส่วนใหญ่โลมาที่เราเห็นก็จะเป็นโลมาปากขวด แล้วน้องก็จะชอบมาว่ายใกล้ ๆ เรือกันแบบนี้ บอกเลยว่าน่ารักมาก เราว่าเป็นหนึ่งในประสบการณ์ชีวิตที่ดีมากๆ อยากให้มาลองกันนะ มาต่อกันที่ island hopping กันที่สายเที่ยวทะเลเนี่ยต้องชอบ เรามากันที่เกาะ Balicasag เป็นเกาะที่เหมาะกับการดำน้ำตื้นแล้วก็ดำน้ำลึกนะ แล้วเราก็จะได้เจอกับสัตว์ทะเลหลายชนิดเลยทั้งเต่าปลาแล้วก็ปะการัง ที่สำคัญเลยคือน้ำทะเลเขาใสมากๆสำหรับใครที่มากับทัวร์เนี่ยพี่ๆเขาก็จะพามาที่ Virgin Island ด้วย ที่นี่เป็นหาดทรายที่มีสันทรายอยู่ตรงกลางทะเล เป็นอีกจุดที่คนชอบแวะมาถ่ายรูปกัน มาต่อกันที่ Chocolate Hills กิจกรรมที่คนส่วนใหญ่ชอบมาทำนอกจากการมาถ่ายรูปกับวิวที่นี่แล้วเนี่ยก็คือการขี่ ATV ที่เราจะได้ขี่ไปตาม route เส้นทาง แล้วเราก็จะได้ถ่ายรูปกับหน้า Chocolate Hills แบบนี้ เป็นอีกกิจกรรมมันๆที่ใครชอบก็ลองมาทำกันได้นะ กิจกรรมสุดท้ายก็คือ Loboc River Cruise เป็นการล่องเรือในแม่น้ำ Loboc ที่จะชิลๆสบายๆ รอบๆสองฝั่งเราก็จะเห็นทั้งธรรมชาติ วิถีชีวิตของชาวบ้านริมแม่น้ำ แล้วเขาก็ยังมีโชว์การแสดงดนตรีแล้วก็การเต้นรำด้วย หรือว่าใครอยากทำกิจกรรม ก็สามารถมาพายเรือที่แม่น้ำนี้ได้เหมือนกัน แล้วนี่ก็คือทั้งหมด 5 กิจกรรมแบบ adventure ที่เราอยากให้มาลองถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวประเทศฟิลิปปินส์กัน ใครเคยทำกิจกรรมไหนมาแล้วบ้างมาแชร์ประสบการณ์กันได้นะ